สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับไบโอมทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น ทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น เป็นบริเวณที่มีทุ่งหญ้าปกคลุม ที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ อยู่บริเวณเขตละติจูด 10-30 องศาเหนือใต้ ต้นหญ้าสูงตั้งแต่ 1.5-8 ฟุต แตกต่างตามปริมาณน้ำฝน ซึ่งปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยอยู่ที่ 250-760 ลิตรต่อปี ทุ่งหญ้าสเตปป์เป็นลักษณะอากาศแบบภาคพื้นทวีป และภูมิอากาศแบบถึงแห้งแล้ง อุณหภูมิสูงสุดในฤดูร้อนสูงถึง 40 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดในฤดูหนาวต่ำถึง -40 องศาเซลเซียส ทุ่งหญ้าแพรรี่ สิ่งที่แตกต่างจากทุ่งหญ้าสเตปป์คือ มีฝนตกมากกว่า ขนาดความสูงของต้นหญ้ามากกว่า บริเวณที่พบ ตอนกลางตะวันตกของอเมริกาเหนือ ตะวันออกของประเทศอาร์เจนตินา ตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน ซึ่งบริเวณนี้มักทำฟาร์มและเลี้ยงสัตว์ ทุ่งหญ้าแพมพา พบในทวีปอเมริกาใต้ มีพุ่มไม้เป็นหนามไม้ทนแล้งและทนไฟป่า เช่น ต้นเบาบับ และพวกต้นกระถิน สัตว์ที่พบมีความหลากหลาย เช่น ช้าง ม้าลาย สิงโตในแอฟริกา หมีโคอาลา จิงโจ้ และนกอีมูในออสเตรเลีย ส่วนใหญ่ทำเกษตรกรรมในพื้นที่ควบคู่ไปด้วย สัตว์ที่พบในทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น เช่น กวางป่า สกั๊งค์ หมาป่า นกอีมู นกแบล็คเบิร์ดหัวเหลือง ช้างเนื้อทราย และสิงโต